สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ต gomer ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตเกมเมอร์ครับ
บวงสรวงครับไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับเราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ ขออภัยด้วยกล้องสั่นนะครับ นะครับ คนก็ เยอะอยู่นะครับ
ถ้ามันบ่มีอะ ไม่ใช่ชาเขียวนะ
ฝากติดตามช่องเพจโดเกมเมอร์ด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องโดเกมเมอร์นะ
ครับเราก็มาดัก
ถ่ายตรง
เสียป้อครับฝากเพจด้วยนะครับนี่ครับ
ครับทำไมไม่ไปถ่ายตรงๆเลยครับ
มันด่าชื่อ เสียป้อมนะคะจังหวัดนี้
ทำไมไม่เดินไปถ่ายเลยครับ
ฝากช่องนี้ครับช่องอะไรครับช่องอะไรครับ อันนี้
ช่องอะไรครับนี่ครับช่องอะไรครับ
อันนี้ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ คุณตุ๊กตานุย
ครับไปถ่ายเลยครับ ไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ
ไปถ่ายใกล้ๆเลยเหรอจะไม่ใกล้
นี่ครับขอบวงสรวงครับ
ไปถ่ายมองพระเจ้าวงสวงตัวคนอยู่เมืองไทยรูปแคปมาลงหน้าจอเอ็นหน้าจอ
โอ้เอาอีก ไปได้อ่านบัตร เอาให้แม่ของค่อยไปดู ฮะ คนรู้บอกว่าแม่เอาผู้สาวมาลูก
ส้นตีน ส้นตีนมีคนฝากมาลงสตอรี่ให้
เอาเจ้าสิเฮ็ดพระใหม่ โอ้เมื่อวานมาหัวคักนะ คล้ายๆเพลงผีน้ำลายดิ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ